ในหนึ่งปี ธรรมชาติมีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา สิ่งเหล่านี้เราเรียกรวมกันว่า ฤดูกาล ซึ่งในภาษาไทยและทางบาลีมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไป ฤดูร้อน เรียกว่าคิมหันฤดู เป็นช่วงที่อากาศร้อน แดดจัด ความแห้งแล้งเกิดขึ้นได้ง่าย ฤดูฝน เรียกว่าวสานฤดูหรือวสานะ เป็นช่วงที่ฝนตกชุกธรรมชาติฟื้นตัว มีความชุ่มชื้น ฤดูหนาว เรียกว่าเหมันฤดู เป็นช่วงอากาศเย็นมีลมหนาว หมอก และน้ำค้างในตอนเช้า คำเรียกตามภาษาบาลีที่ควรรู้ คิมหันคือฤดูร้อน วสานะคือฤดูฝน เหมันคือฤดูหนาว วสันต์หมายถึงฤดูใบไม้ผลิ ซึ่งไม่ตรงกับฤดูของไทย ถ้าใครเคยดูหนังจีนเรื่อง ดรุณควบม้าขาว เมาไมลมวสันต์แปลว่า เด็กหนุ่มขี่ม้าขาว ดื่มเหล้าจนเมา วิ่งผ่านลมหนาวฤดูใบไม้ผลิ ฤดูกาลมีชื่อ มีเวลา และมีการเปลี่ยนผ่าน เช่นเดียวกับชีวิต เมื่อรู้จักชื่อเรียก ก็เหมือนได้รู้จักธรรมชาติ และเข้าใจโลกมากขึ้นอีกก้าวหนึ่ง ผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยด้วยครับ ขอบพระคุณ